ใครชอบถ่ายรูปด้วยกล้องแต่งบน้อยมาทางนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือกล้องจาก kitbeez นะคะทุกคนอันนี้ราคาประมาณสองแบงค์เทาค่ะ เขาก็กดมาพร้อมเมมเลยนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานเลย เปิดตัวกล่องมาก็จะมีคู่มือแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนบอกเลยว่ากล้องสวยมาก เป็นสีขาวที่น่ารักดูมินิมอลสุดๆ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวฝาปิดเลนส์นะคะ ทุกคนมีสายชาร์จนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์แล้วก็ตัวแบตและสายคล้องกล้องก็คือสามารถใช้ได้เลย
ค่ะ
อย่างแรกเขาก็จะทำการใส่แบตเตอรี่ก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อให้เปิดใช้งานได้นะคะ แล้วก็จะใส่เมมลงไปค่ะ เปิดเครื่องมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะเจอกับหน้าจอแบบภาพชัดๆ แบบนี้และสามารถที่จะ flip กล้องได้ด้วยใช้งานนะคะ
ฟังก์ชัน
ทุกคนสามารถเปลี่ยนโหมดด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ เมนูทุกคนมีให้เล่นเยอะมากๆนะคะ คือชีมาแบบลูกเล่นเยอะสุดๆใครสายเซลฟี่ก็คือตอบโจทย์มากทุกคนเพราะ
ใคร
flip กล้องมาปุ๊บคือง่ายสุดๆ เวลาเราเปลี่ยนโหมดนะคะ ทุกคนมันก็จะแบบว่าขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลย สามารถถ่ายวิดีโอได้ชัดๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนแล้วก็ซูมได้สูงมากๆ ซูมแต่ภาพไม่แตกด้วยนะคะ ทุกคน แล้วมีฟิลเตอร์ให้เลื่อนเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนมีแบบหลากหลายสีมากๆ เราดึงรูปนะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะทุกคนเชื่อม Wi-Fi กล้องนะคะ แล้วก็เข้าแอปนะคะ ที่เขามีมาให้เข้าข้างไปกดบันทึกได้เลยค่ะ
แล้วก็
ก็คือสะดวกสุดๆ ภาพที่ได้ออกมาก็คือสวยแบบ โฟร์ เค มากค่ะทุกคนชัดแบบไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยนะคะ อันนี้คือรูปที่ได้ทั้งหมดสวยชัดทุกรูปเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะ
ค่ะ